ก่อนอื่นผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีท่านคณะกรรมการ คณะอาจารย์ และท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ผมนาย chairat โตระยะ อายุ สิบเจ็ด ปี กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสิงห์บุรี วันนี้ผมจะขอนำเสนอผลงานของผม ผลงานของผมเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมระหว่างเผ่าพันธุ์มนุษย์และเผ่าพันธุ์ปีศาจ จะเกี่ยวกับ My Happiness My Happiness ยังไง ผมจะขอเฉลยในตอนท้ายเรื่องนะครับ ก่อนที่ท่านจะเข้าไปชมผลงานนั้น ผมขอนำทุกท่านมาทำความรู้จักกับนางเอกของเราเจ้าหญิงฟิโอนากันก่อนเลยครับ ฟิโอนานะครับ เธอเป็นราชินีปีศาจสายเลือดแท้ ซึ่งได้รับการสืบทอดมาจากพ่อของเธอกษัตริย์บารอน ราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งดินแดนปีศาจฮาเคลอส และเธอยังสามารถใช้ดินใช้เวทมนต์ที่อัญเชิญปีศาจได้สามตนหลักๆด้วยกัน คือ หนึ่ง เธอได้อัญเชิญราชันอสรพิษออกมาทำให้พื้นผิวของเธอนั้นอาบไปด้วยพิษที่เพียงสัมผัสปลายนิ้วอาจจะทำให้ถึงเสียชีวิตได้เลยทีเดียว ภาพที่สองนะครับ เธอได้อัญเชิญมังกรอสูรออกมาทำให้ร่างกายของเธอนั้นมีเกล็ดมังกรโผล่ขึ้นตามร่างกาย และส่งผลให้เธอมีพลังทางกายภาพสูงขึ้นหลายพันเท่า และภาพสุดท้ายนะครับ คือเธอได้อัญเชิญราชันแห่งภูตออกมา ราชันแห่งภูตนี้ก็คือจิตวิญญาณของมหาสมุทรที่รวมตัวกันจนกลายเป็นรูปร่าง เธอเมื่อเธออัญเชิญออกมานั้น ลักษณะภายนอกของเธอก็จะถูกเปลี่ยนแปลงไป เช่นเคย จะมีครีบปลาหรือเกล็ดปลานั้นขึ้นตามท่อนแขนและท่อนขาของเธอนะครับ ถึงในถึงแม้ว่าเธอจะมีพละกำลังมหาศาลหรือว่ามีเวทมนต์มากเพียงใด มันก็เป็นเพียงพลังที่หลับไหลภายในตัวเธออยู่ตลอดเวลา อะไรที่ทำให้พลังของเธอนั้นตื่นขึ้นมา อยู่ในผลงานชิ้นนี้แล้วครับ ไปชมผลงานกันเลยนะครับ The Legend of Fiona ครับ กำเนิดราชินีปีศาจฟิโอนา ณ ดินแดนปีศาจฮาเคลอส ดินแดนปีศาจที่น่าน่ากลัวที่สุด กำลังจะถูกมนุษย์โจมตีเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ และนี่ก็คือสิ่งที่ฟิโอนาเจ้าหญิงของดินแดนปีศาจนั้นได้ฝันถึงหลายต่อหลายครั้ง ราวกับว่าจะเป็นโศกนาฏกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นจริง ไม่ได้เป็นเพียงความฝัน แต่แล้วสิ่งที่เธอหวาดกลัวนั้น ก็ไม่ได้เป็นเพียงความฝันต่อไป เนื่องเนื่องจากองครักษ์ของเธอนั้นได้เข้ามาบอกให้เธอรีบหนีออกจากปราสาทโดยเร็วที่สุด ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังสนทนากันอยู่นั้น ศัตรูได้เข้าจู่โจมองครักษ์ของเธอแบบไม่ทันตั้งตัว ส่งผลให้เกิดการปะทะกันเกิดขึ้น การปะทะครั้งนี้ส่งผลให้มีการนองเลือดกัน แต่ฝ่ายที่ถูกสังหารนั้นกลับกลายเป็นฝ่ายของศัตรูเสียเอง เนื่องจากองครักษ์ตนนี้เป็นปีศาจระดับสูง จึงทำให้มีความคล่องแคล่วว่องไว และความสามารถในการรบสูงกว่าปีศาจปกติ ศัตรูที่เข้าเข้ามาถึงใจกลางของปราสาทนั้น คือเป็นเรื่องฉุกเฉิน องครักษ์ของเธอจึงตัดสินใจที่จะรายงานข่าวเรื่องนี้กับกษัตริย์บารอน ซึ่งเป็นพ่อของฟิโอนาและเป็นปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่ปกครองดินแดนแห่งฮาเคลอส ฟิโอนาผู้เป็นห่วง กษัตริย์บารอนผู้เป็นพ่อนั้นก็ขอตามองครักษ์ของเธอไปเพื่อไปพบปะกับพ่อของตน ทางด้านหลังของปราสาทนั้น กษัตริย์บารอนก็ได้ทำการอพยพเหล่าประชากรปีศาจอยู่ด้วยเช่นกัน และเขาก็ยังรู้สึกถึงภัยอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามา ถึงจุดที่เขากำลังยืนอยู่ ฟิโอน่าและองครักษ์ของเธอนั้นปรากฏตัวต่อหน้าพ่อของเธอ พร้อมกับพูดเริ่มพูดคุย เพราะฟิโอน่านั้นต้องการจะช่วยเหลือพ่อ เพราะพ่อของตนนั้นชอบทำอะไรด้วยตัวคนเดียวเสมอ ถึงกษัตริย์บารอนนั้นจะเป็นราชาปีศาจแต่ก็มีสัญชาตญาณแห่งความเป็นพ่ออยู่ ดังนั้นเขาจึงไม่อยากให้ลูกสาวของตนต้องมาพัวพันกับเรื่องอันตรายอย่างนี้ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นระหว่างที่ทั้งสองกำลังสนทนากันอยู่นั้น ประตูทางด้านหลังของปราสาทนั้นได้ถูกพังทลายลง และสิ่งที่ปรากฏตัวขึ้นก็คือศัตรูที่มีจิตสังหารมหาศาลจึงทำให้ฟิโอนาและองครักษ์ของเธอนั้นรับรู้ถึงอันตรายของศัตรูตนนี้ได้มากกว่าศัตรูที่เขาเคยเจอก่อนหน้านี้มาก ทันทีที่ทั้งคู่กำลังครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ดังกล่าว ศัตรูได้เข้าจู่โจมฟิโอนาอย่างรวดเร็ว หวังที่จะสะบัดคอของเธอให้ขาดภายในดาบเดียว แต่กษัตริย์บารอนนั้นได้เข้าปกป้องลูกสาวและเสียชีวิตลงต่อหน้าผู้เป็นลูก เหตุการณ์นี้คือความโหดร้าย ความแค้นจึงทำให้พลังของเธอนั้นตื่นขึ้นมา และก็เป็นเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องราวที่ก่อกำเนิดโศกนาฏกรรมของมนุษย์และปีศาจที่ไม่มีวันจบสิ้นครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่ามันเป็น My Happiness ยังไง พอเลือดสาดกันขนาดนี้นะครับ ผมขอบอกเลยว่าถ้าหากผมผมเป็นซาดิสหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับ คือ My Happiness คือความสุขของเรา ความสุขของผม ถึงผมจะวาดการ์ตูนที่แบบหวานแหววออกมา หรือว่ามีรอยยิ้มออกมา ถ้าผมไม่มีความสุข ผมคงเรียกผลงานนั้นว่า My Happiness ของผมไม่ได้เต็มร้อยครับ ผมจึงสร้างผลงานที่ผมคิดว่าผมสร้างแล้วผมมีความสุขที่สุด เพื่อจะได้เพื่อที่เพื่อที่ผมจะได้พูดได้เต็มปากว่าผลงานชิ้นนี้คือ My Happiness ของผมครับ ขอบคุณครับ